หน่วยนี่ไหม อู้แตกเลย
พี่พี่น้องมึงเนี่ยเล็ก อ้าวตัวนี้หนีมาเลย แม่ ตัวนี้หนีมาเลยครับนี่
โอ้
หนีมาเลยนี่ สวัสดีครับน้ำต้นคนอุบลครับพี่น้องวันนี้ก็พาพี่น้องมาหาผักยางครับ มากับทีมงานครับวันนี้ เซียนเต๋อครับ คุณเกอร์ แล้วก็ สาวเล็กคือเก่าครับพี่น้อง ไปเบิ่งเข้ามาเดี๋ยวไหนไปไหนเนาะพี่น้องเนาะไปครับนี่ดิโอ้ยนี่ดิไก่ๆคือว้าว
แม่อยู่นี่
ทีมงาน
ทางบ้านได้เลยได้หนีเตอร์วาน แม่อยู่นี่ต่ำๆมึงนี่
เอาสิ
นี่ครับนี่พี่น้องนี่ กำลังสุกพอดีครับนี่ เอากระตามานำเนี่ยมานี่
เอาไปหรอ
เบิ่งแถวนี้มีบ่ โอ้แถวนี้กำลังสุกเลยเล็ก
กำลังยุบตัวเนี่ยสิ
ได้แล้วบ่มาใส่ก็
แม่แม่แม่
เออ
นี่เด้นี่คือบ่เอานี่นี่
เดี๋ยวตัวขึ้นมา
นี่นี่ตัวสีลม
นี่เดี๋ยวตัวนี้
แม่เป็นคนหาตัวไม่ขึ้น
นี่เฮงเหลืองงามตัวนี้เล็กนี่ โอ้เสียเต๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจนเกอร์ สวัสดีครับหรอว่า
สวัสดีครับ
วันนี้มายังครับวันนี้ บ่เรียน อาร์ โอ วี ป่ะครับวันนี้บ่เรียนโลบอกป่ะครับ
บัว ห้าบอกอย่าง
เออเสียนเต๋อมาหาบักยางครับ
อะไรอยู่วะ แม่เนา แม่หน่วยยัง
เบิ่ง นี่
นี่มาเอาสามหน่วยติดกันนี่
อืม เอ๊ะ มาสมเลย
พี่กายเขาก็มาเอาต้นตัวเนาะ
ทำไม โอ้พวกนี้งามครับพี่น้อง
อุ
งาม้เลย
ย หน่วยนี่ไหม อู้แตกเลย
พี่พี่น้องมึงเนี่ยเล็ก เอาตัวนี้หนีมาเลย แม่ ตัวนี้หนีมาเลยครับนี่
โอ้
หนีมาเลยนี่ หวานแห้งเลยเนาะ ต้นนี้รับประกันครับว่าหวานเลย
กินไปด้วย ไปไหน มันหล่นไปไหนกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ เก็บกองของหน่อยหน่อย อืมว่าเป็นเพื่อ
ได้เหรอมาเป็นเผือ
มาเป็นเพื่อยัง
หน่วยนี่
พี่มันกินหอม เรื่องเอาเนาะ เรื่องเอาอยู่
เอาไปโลด
แต่น้อยที่พ่อยังเอาไปกิน
ไอ้นี่ไปเอาไปบ่มอ่ะนี่เดี๋ยวคิดเอง
อ้าวมาอีกแล้วพี่น้องนี่
แต่ละ
นี่แบบขีบเอา ครับ เอาหรือเปล่านะ
อืม
นะนั่งไทยขนาดนั้นที่ลงไปอีกสองหน่วย สองหน่วยสามหน่วย พวกไรอยู่ตัวไอ้นี่ เอาเด้อเอาเด้อ เห็นปะ
โอ้ไม่ไหน
โอ้ยนี่แตกเลยกินไหม
โอ้ แตก กองหนึ่ง บ่ ขอยินออกไง
โอ้เหนียวอยู่ไหน ผมไม่ไหวเนี่ยนี่หาเก็บตรงไหนสุด
นี่เด้ลูกหนึ่ง
ได้เหรอเนี่ย
สองกองเลย
ก็เลยถ่วงไม่ไหววะ โอ้ย เนี่ยล่ะ
แสดงว่าสุกแห้ง
เนี่ยล่ะ ร้องไงล่ะ นี่ครับพี่น้องครับ บักยางครับมาเอามือที่สองครับ ต้นไม้งามครับนี่คุณนะ ปาด นี่ครับ
หวาน
เอาถือถือข้างล่าง หนึ่งสอง เอาเผาไหม ครับพี่น้องวันนี้ก็ได้บักยางนะได้ฟืนแน่ครับวันนี้ ก็ หากินหาอยากตามฤดูกาลครับผลไม้ตามฤดูกาลครับ ผลไม้ป่าครับ บักยางเครือครับพี่น้อง เอาเป็นว่าหนุ่มต้นก็อยากจบคลิปสำนี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องหนุ่มต้นคนอุบลน้ำเนตนะครับเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ